อ้าวสวัสดีครับ เป็น เอ้ย อันนี้ครับนี่ก็คือกิจกรรมครับนี่ก็เซิร์ฟผมครับ โอเคฮะไปกันได้เลยครับ นี่ฮะไปเขาจะเล่นกิจกรรมครับ เนื้อ อ้าว ล่วงกันหมดเลยครับ เขาล่วงกันหมดแล้ว <laughs> เนี่ย ดูฮะ แล้วก็ตามไปฮะ เนี่ยไปนะครับ เฮ้ยเหี้ยตก ฮะ เนื้อเออ เนื้อ เนี่ยไปฮะ นี่โอมอย่างเก่งฮะ ดูครับอือหือ อ้าวน้องนี่ล่วงฮะ คนนี้ชื่อโอมนี่ชื่อแบงค์อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้เองฮะ <laughs> พี่โกงกันหมดฮะ ไปเนี่ย ตากล้องหาย <laughs> อยู่นี่ ไปแล้ว อะไรครับ อ้าวตกแล้ว น้องตกแล้วตกแล้ว ตกแน่ตก <laughs> อะไรอ่ะ ออก อ่ะฮะ อ้าว แม่งขี้โกงกันหมดเลยอ้าวโอ้โหไอ้นี่ก็ตก แล้วอ้าวกู เนี่ย ดูด้วยอ่ะสู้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 น้องคนนี้เป็นผู้หญิงฮะเป็นผู้หญิงจริงๆครับ เขายังมาเรียกผมว่าที่รักเลยอะ <laughs> ไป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  แม่งบินเลยนี่หว่าวุบโอ้โหสุดยอดเก่งกันหมด โอ้โห อ้าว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  จะผ่านมาดีแล้วโอ้โหก็จะผ่านละ อ่ะ ของเลือกเอาแล้วตามใจชอบครับ เทปชื่ออะไรดี PAWN นะเฮ้ย ครับ SPAWN ไป เนี่ย มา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  มาครับ เนี่ยแล้วประตูพีลงมาแล้ว มา มามามาครับ โอเคครับ เอาดาบครับเอาดาบ ลูกธนูครับเอาเยอะ ธนูก็เยอะๆไม่ใส่อ่ะ แป๊บนะครับหาเพลงก่อน เอาหาเป็นอะไรวะเนี่ย เอาเพลงไม่มี เอามาละ
เพราะว่ารักเพราะว่าฝัน ฉันก็เลยทุ่มเท
จะมาสู้แล้วนะ
หมดใจทุกที แล้วสุดท้ายที่ว่ารักไม่ทันไรก็เป็นเหมือนเก่า หลอกลวงกันทั้ง
หายตัวหายตัวหายหมดเลยอ่ะ
ซึ่งวันนี้ความเป็นจริงที่โหดร้ายโลกมันไม่เคย
ใครยิงกูวะ สู้อย่างขี้โกง
คำว่ารัก คนที่เคยพร่ำบอกไว้ไม่ทันไรก็ลืม ทุกสิ่ง หลอกลวงกันทั้งนั้นจะรักทำไม ให้มันทำลายใจเราเองหลอกลวง
โอ้โหขี้โกงกันใหญ่โห
ให้ฉันตายใจ ฉันพอแล้วพอที ไม่มีที่จริงใจ เพราะรักเธอ เพราะไว้ใจเธอมากไป
อ้าวแบงค์ไปไหนเนี่ย
วันนี้จึงเจ็บช้ำยิ่งรักจริง ฉันยิ่งช้ำใจทรมาน มันทรมานเจียนตาย นับจากนี้ เตือนตัวเองว่าพอแล้วรักที่ไม่
ไอสัตว์โอ้
เทใจ ให้ใคร นับจากนี้ เตือนตัวเองให้จำไว้ ไว้ใจใครหมดใจไม่ได้ หลอกลวงกันทั้งนั้นจะรักทำไม
สร้างงานสี่ไม่เอาอะ
มันทำลายใจเราเอง
เจอไฟ
หลอกลวงกันทั้งนั้นให้ฉันตายใจ ฉันพอแล้วพอที ไม่มีที่จริงใจ เพราะรักเธอ เพราะไว้ใจเธอมากไป วันนี้จึงเจ็บช้ำยิ่งรักจริง ฉันยิ่งช้ำใจทรมาน มันทรมานเจียนตาย
ก็ เฮ้ยโดนลุมโว้ย เอ้ย โดนลุม โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยด้วย อ๋อเพลงก็หมดไปแล้วนะฮะเพลง หนีอ่ะหนีหนี ซ่อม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  คลิปก็จบไปเทสหนึ่งครับ มารอคลิปกันเร็ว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  มาลาคลิปกันหน่อย แล้วมาลงมาลงมาไม่นี่มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ ไหนวะ คลิปก็ขอจบลงแค่นี้ครับกับทีมงานพวกนี้นะครับขอบคุณครับ